เรื่องดีๆมีมาเล่าคลิปนี้ขอนำเสนอ นิทานทศชาติชาดก ชาติที่สิบ ซึ่งเป็นชาติที่เมื่อครั้งพระโพธิสัตว์เสวยพระชาติเป็นพระเวสสันดร ตอนที่หนึ่ง ในครั้งบรรพกาลนานมาแล้วยังมีพระเจ้าสัญชัยครองเมืองสีพีมีมเหสีทรงพระนามว่าพระนางผุสดีซึ่งเป็นธิดาของพระเจ้ากรุงมัทราช พระนางผุสดีนี้ในชาติก่อนๆได้เคยถวายแก่นจันหอมเป็นพุทธบูชาและอธิษฐานขอให้ได้เป็นพุทธมารดาของพระพุทธเจ้าในกาลอนาคต ครั้นเมื่อนางสิ้นชีวิตก็ได้ไปบังเกิดในเทวโลกเมื่อถึงวาระที่จะต้องจุติมาเกิดในโลกมนุษย์พระอินทร์ได้ประทานพรสิบประการแก่นาง ครั้นเมื่อพระนางผุสดีทรงครรภ์ใกล้กำหนดประสูติพระนางปรารถนาไปเที่ยวชมตลาดร้านค้าบังเอิญในขณะเสด็จประพาสนั้นพระนางทรงเจ็บครรภ์และประสูติพระโอรสในบริเวณย่านนั้น พระโอรสจึงทรงพระนามว่าเวสสันดร ซึ่งหมายถึงในท่ามกลางระหว่างย่านค้าขาย พร้อมกับที่พระโอรสประสูติช้างต้นของพระเจ้าสัญชัยก็ตกลูกเป็นช้างเผือกเพศผู้ได้รับชื่อว่าปัจจัยนาคเป็นช้างต้นคู่บุญบารมีของพระเวสสันดร เมื่อพระเวสสันดรทรงเจริญวัยขึ้นทรงมีพระทัยฝักใฝ่ในการบริจาคทานมาขอพระราชทานทรัพย์จากพระบิดามารดาเพื่อบริจาคแก่ประชาชนอยู่เป็นนิจ ทรงขอให้พระบิดาตั้งโรงทานสี่มุมเมืองเพื่อบริจาคข้าวปลาอาหารและสิ่งของจำเป็นแก่ประชาชน และหากมีผู้มาทูลขอสิ่งหนึ่งสิ่งใดพระองค์ก็จะทรงบริจาคให้โดยไม่ได้เสียดายด้วยทรงเห็นว่าการบริจาคนั้นเป็นกุศลเป็นคุณประโยชน์อันยิ่งใหญ่ทั้งแก่ผู้รับและผู้ให้ ผู้รับก็จะพ้นความเดือดร้อนผู้ให้ก็จะอิ่มเอิบเป็นสุขใจที่ได้ช่วยเหลือผู้อื่นและยังทำให้พ้นจากความโลภความตระหนี่ถี่เหนียวในทรัพย์สมบัติของตนอีกด้วย พระเกียรติคุณของพระเวสสันดรเลื่องลือไปทั่วทุกทิศว่าทรงมีจิตเมตตาแก่ผู้อื่นมิได้ทรงเห็นแก่ความสุขสบายหรือเห็นแก่ทรัพย์สมบัติส่วนพระองค์มิได้ทรงห่วงแหนสิ่งใดไว้สำหรับพระองค์ อยู่มาครั้งหนึ่งในเมืองกลิงคราชเกิดข้าวยากหมากแพงเพราะฝนแล้งทำให้เพาะปลูกไม่ได้ราษฎรอดอยากได้รับความเดือดร้อนสาหัส ประชาชนชาวเมืองกลิงคราชพากันไปเฝ้าพระราชาทูลว่าในเมืองสีพีนั้นมีช้างเผือกคู่บุญของพระเวสสันดรชื่อว่าช้างปัจจัยนาคเป็นช้างมีอำนาจพิเศษถ้าอยู่เมืองใดจะทำให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลพืชพันธุ์จะบริบูรณ์ ขอให้พระเจ้ากลิงคราชส่งทูตไปทูลขอช้างจากพระเวสสันดร พระเวสสันดรก็จะทรงบริจาคให้เพราะพระองค์ไม่เคยขัดเมื่อมีผู้ทูลขอสิ่งใด พระเจ้ากลิงคราชจึงส่งพราหมณ์แปดคนไปเมืองสีพี ครั้นเมื่อพราหมณ์ได้พบพระเวสสันดรขณะเสด็จประพาสพระนครประทับบนหลังช้างปัจจัยนาค พราหมณ์จึงทูลขอช้างคู่บุญเพื่อดับทุกข์ชาวกลิงคราช พระเวสสันดรก็โปรดประทานให้ตามที่ขอ ชาวสีพีเห็นพระเวสสันดรทรงบริจาคช้างปัจจัยนาคคู่บ้านคู่เมืองไป ดังนั้นก็ไม่พอใจพากันโกรธเคืองว่าต่อไปบ้านเมืองจะลำบากเมื่อไม่มีช้างปัจจัยนาคเสียแล้วจึงพากันไปเข้าเฝ้าพระเจ้าสัญชัยทูลกล่าวโทษพระเวสสันดรว่าบริจาคช้างคู่บ้านคู่เมืองแก่ชาวเมืองอื่นไป ขอให้ขับพระเวสสันดรไปเสียจากเมืองสีพี พระเจ้าสัญชัยไม่อาจขัดราษฎรได้จึงจำพระทัยมีพระราชโองการให้ขับพระเวสสันดรออกจากเมืองไป พระเวสสันดรไม่ทรงขัดข้องแต่ทูลขอพระราชทานโอกาสบริจาคทานครั้งใหญ่ก่อนเสด็จออกจากพระนคร พระบิดาก็ทรงอนุญาตให้ พระเวสสันดรได้บริจาคทานเจ็ดสิ่งสิ่งละเจ็ดร้อยแก่ประชาชนชาวสีพี เมื่อพระนางมัตสีพระมเหสีของพระเวสสันดรทรงทราบว่าประชาชนขอให้ขับพระเวสสันดรออกจากเมืองก็กราบทูลพระเวสสันดรว่า พระองค์เป็นพระสวามีของหม่อมฉันพระองค์จะเสด็จไปที่ใดหม่อมฉันจะขอติดตามไปด้วยทุกหนทุกแห่งมิได้ย่อท้อต่อความลำบาก ขึ้นชื่อว่าเป็นสามีภรรยาแล้วย่อมต้องอยู่เคียงข้างกันในทุกที่ทุกเวลาไม่ว่ายามสุขหรือทุกข์โปรดประทานอนุญาตให้หม่อมฉันติดตามไปด้วยเถิด พระเวสสันดรไม่ทรงประสงค์ให้พระนางมัทรีติดตามพระองค์ไป เพราะการเดินทางไปจากพระนครย่อมมีแต่ความลำบาก ทางพระองค์เองก็ทรงปรารถนาจะเสด็จไปบำเพ็ญศีลภาวนาอยู่ในป่า พระนางมัทรีไม่คุ้นเคยต่อสภาพเช่นนั้นย่อมจะต้องลำบากยากเข็ญทั้งอาหารการกินและความเป็นอยู่ แต่ไม่ว่าพระเวสสันดรจะตรัสห้ามปรามอย่างไร นางก็ไม่ยอมฟัง บรรดาพระประยุรญาติก็พากันอ้อนวอนขอร้อง พระนางก็ทรงยืนกรานว่าจะติดตามพระสวามีไปด้วย พระนางผุสดีจึงทรงไปทูลขอพระเจ้าสัญชัยไม่ให้ขับพระเวสสันดรออกจากเมือง พระเจ้าสัญชัยตรัสว่า บ้านเมืองจะเป็นสุขได้ก็ต่อเมื่อราษฎรเป็นสุข พระราชาจะเป็นสุขได้ก็ต่อเมื่อราษฎรเป็นสุข ถ้าราษฎรมีความทุกข์พระราชาจะนิ่งเฉยอยู่ได้อย่างไร ราษฎรพากันกล่าวโทษพระเวสสันดรว่าจะทำให้บ้านเมืองยากเข็ญเราจึงจำเป็นต้องลงโทษแม้ว่าพระเวสสันดรจะเป็นลูกของเราก็ตาม ไม่ว่าผู้ใดจะห้ามปรามอย่างไร พระนางมัทรีก็จะตามเสด็จพระเวสสันดรไปให้จงได้ พระเจ้าสัญชัยและพระนางผุสดีจึงขอเอาพระชาลีพระกัณหาโอรสธิดาของพระเวสสันดรไว้ แต่พระนางมัทรีก็ไม่ยินยอม ทรงกล่าวว่า เมื่อชาวเมืองสีพีรังเกียจพระเวสสันดรให้ขับไล่ไปเสียดังนี้ พระโอรสธิดาจะอยู่ต่อไปได้อย่างไร ชาวเมืองโกรธแค้นขึ้นมา พระชาลีกัณหาก็จะทรงได้รับความลำบาก จึงควรที่จะออกจากเมืองไปเสียพร้อมพระบิดาพระมารดา ในที่สุดพระเวสสันดรพร้อมด้วยพระมเหสีและโอรสธิดาก็ออกจากเมืองสีพีไป แม้ในขณะนั้นชาวเมืองยังตามมาทูลขอรถพระที่นั่ง ทั้งสี่พระองค์จึงต้องทรงดำเนินพระบาทออกจากเมืองสีพีมุ่งไปสู่ป่าเพื่อบำเพ็ญพรตภาวนา ครั้นเสด็จมาถึงเมืองมาตุลนคร กษัตริย์เจตราชทรงทราบข่าวจึงมาต้อนรับ พระเวสสันดรทรงถามทางไปสู่เขาวงกต กษัตริย์เจตราชก็ทรงบอกทางให้ และเล่าว่า เขาวงกตนั้นต้องเดินทางผ่านป่าใหญ่ที่เต็มไปด้วยอันตราย แต่เมื่อไปถึงสระโบกขรณีแล้ว ก็จะเป็นบริเวณร่มรื่นสะดวกสบาย มีต้นไม้ผลที่จะใช้เป็นอาหารได้ นอกจากนี้กษัตริย์เจตราชยังได้สั่งให้นายพรานป่าเจตบุตร ซึ่งเป็นผู้ชำนาญป่าแถบนั้น ให้คอยเฝ้าระแวดระวังรักษาต้นทางที่จะไปสู่เขาวงกต เพื่อไม่ให้ผู้ใดไปรบกวนพระเวสสันดรในการบำเพ็ญพรต เว้นแต่ทูตจากเมืองสีพีที่จะมาทูลเชิญเสด็จกลับพระนครเท่านั้นที่จะยอมให้ผ่านเข้าไปได้ เมื่อเสด็จไปถึงบริเวณสระโบกขรณีอันเป็นที่รื่นรมสบาย พระเวสสันดร พระนางมัทรี ตลอดจนพระโอรสธิดา ก็ผนวชเป็นฤาษีบำเพ็ญพรตภาวนาอยู่ณที่นั้น โดยมีพรานป่าเจตบุตรคอยรักษาต้นทาง ณ ตำบลบ้านทุนวิทย์ เขตเมืองกลิงคราช